มันเหลือฝั่งนู้นเนี่ยฮะ
แต่แจก
ภาคภาคบ่ายที่กันไว้แล้ว
เอาแจกอีกบอกข้างในบอก อันไหน เอาแจกข้างในไหมคะไม่
เดี๋ยวไปเรียกค่าไทย
สิ่งที่พวกเราเข้าไปพัฒนาแล้วครับ ดาวดวงที่แปดก็คือเรื่องของ การส่งเสริมสนับสนุนเราจะคว้ามาให้ได้ก็คือเรื่องของสำนักงานเขตสีขาวหรือสำนักงานเขตปลอดยาเสพติดและ สี่จุดห้าหนึ่ง ครับ สี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง ถ้าเทียบกับของสปท ประเทศ นั้นเขาได้ สี่สิบห้า เราไม่เทียบเราขอเทียบสังกัดเรา จังหวัดเขาได้ สี่สิบสามจุดสามหนึ่ง นะครับ คือเราลดลงมาทุกปีนะสามปีซ้อนที่ที่ผลการสอบโอดิตหกเราลดลงมา ลำดับที่สี่โรงเรียนห้วยไร่วิทยานุกูลปรบมือด้วยครับ ผมไปประเมินโรงเรียนนี้พอดีนะไปนิเทศโรงเรียนบ้านขี้เหล็กใหญ่ครับ ครับอำเภอเมืองครับอำเภอเมืองนะ ไม่ถึงสิบคนตั้งใจมากครับเขาตั้งใจมากคุณครูเขาตั้งใจสอนมากในวันนั้นผมเห็นอยู่นะ อันดับที่สองโรงเรียนบ้านดอนหันพิทยาครับรับปรบมือด้วยครับ เข้าใจว่าเรียนรวมใช่ไหมครับ โรงเรียนรวมกับยางหวาย มีเด็กป หก หนึ่งคนไหม สองคนนะ มีป หก สองคนมาเรียนรวมกับบ้านยางโอเด็กมสามนะครับวันนี้ผมดื่มมามา <laughs> มสามขอโทษนะครับที่ได้มสามที่หนึ่งวันนั้นผมจำไม่ได้ผมลืมถือมาจริงๆนะครับ
เริ่มเลยครับ
ครับสำหรับ ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้นะครับที่ ร่างออกมานั้นเนี่ย มีประเด็นที่เราไม่สบายใจอยู่ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการศึกษาในมาตรา สองร้อยแปดสิบหก นะครับ ในอนุหนึ่งนั้นเนี่ยเราเราอ่านดูแล้วศึกษาดูแล้วเนี่ย ทางคณะพวกเรานั้นเห็นว่ามันยัง ยังเป็นลักษณะของการเขียน ค่อนข้างที่จะตีความ เหมือนกับว่าหมกเม็ดหรือซ่อนเงื่อนก็ได้แต่โดยรวมนั้นโอเคนะครับโดยโดยโดยรวมนั้นนี่ โอเคมากๆเลยแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลใจที่สุดก็คือ ในอนุที่หนึ่งที่บอกว่าการจัดการศึกษานั้นเนี่ย รัฐต่อไปนี้ จะต้องลดบทบาทจากการเป็นผู้จัดการศึกษาเนี่ย เป็นผู้จัดให้มีการศึกษา มาเป็นผู้จัดให้มีการศึกษาตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราวิเคราะห์ดีๆแล้วคำนี้เนี่ย พูดง่ายๆถ้าภาษาบ้านเราคือว่าต่อไปนี้รัฐไม่ต้องจัดแล้วให้คนอื่นจัดการศึกษา ซึ่งถ้าเราดูลวกๆนะเราดูดูไม่ลึกซึ้งแล้วเนี่ย เราจะไม่เห็นคำว่าการถ่ายโอนเลย ซึ่งครูบาอาจารย์เราหลายท่านไม่เข้าใจบางทีอ่านแล้วไม่ติดใจว่าเอ้าเขาไม่ได้ไม่ได้ว่าถ่ายโอนนี่ไปไปคัดค้านทำไมซึ่งมันก็จริงซึ่งเราไม่ได้คัดค้านเรื่องการถ่ายโอนแต่ว่าในประเด็นนี้นะครับเป็นลักษณะของการเขียนชี้นำ เขียนชี้นำเพื่อที่จะให้อนุสิบสองนะครับอนุสิบสองเรื่องของ เรื่องของ การออกกฎหมายบทบัญญัติกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพรบครูก็ดีพรบการศึกษาแห่งชาติก็ดีนี้เขาจะออกกฎหมายให้เป็นไปตามอนุหนึ่ง คือถ้าตีความว่าต่อไปนี้รัฐไม่ต้องจัดการศึกษาแล้วให้คนอื่นจัดการศึกษา แล้วให้ใครจัดการศึกษาก็ อนุสิบสองนะครับที่จะมาเขียนว่าให้คนอื่นจัดการศึกษาซึ่งเราไม่มั่นใจว่าเขาจะบอกให้ใครให้ท้องถิ่นก็ได้ ถึงบอกว่าตรงนี้ถ้าว่าอยากให้เราสบายใจต้องตัดคำว่าจัดให้มีการศึกษาออก ไอ้ต้องตัดคำว่าเป็นผู้จัดให้มีการศึกษาออก ประเด็นตรงนี้ที่พวกเราเคลื่อนไหวให้มีการแก้ไขอยู่ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านก็เข้าใจแล้วถ้าจะบอกว่ามันไม่ได้มีการถ่ายโอนก็จริงตอนนี้มันไม่มีการถ่ายโอนแต่ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยต้องเขียนกฎหมายการถ่ายโอนใส่เท่านั้นครับ เพราะว่าเขาล็อกไว้อยู่แล้วผมต้องชื่นชมคนที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนได้ดีมากเขียนให้ผมตามไม่ทันแต่เราคิดว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องให้ครูบาอาจารย์เรานั้นได้สบายใจ ถ้าหากว่าคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญตัดตัดตรงนี้ออกนะครับก็จะทำให้กระทรวงศึกษาธิการของพวกเรานั้นครูบาอาจารย์ของเรานั้นมีความสบายใจในการทำงานซึ่งเราไม่รังเกียจท้องถิ่นนะครับเราไม่รังเกียจท้องถิ่นในการจัดการศึกษาขณะนี้เรามี มีกฎกระทรวงว่าด้วยการจัดการศึกษาอยู่แล้วถ้าท่านพร้อมเราให้ไปเราประเมินความพร้อมท่านก่อน แล้วก็เราประเมินความสมัครใจของโรงเรียนก่อนถ้าโรงเรียนสมัครใจไปท้องถิ่นพร้อมเราให้ไปถ่ายโอนเลยเหมือนกับรุ่นแรกที่ไปอยู่ขณะนี้ไปแล้วเขาก็อยากกลับมา เรียกร้องอยากกลับมาแต่มันมาไม่ได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายเข้ามา ก็อยากจะให้ ขอความเป็นธรรมนะครับขอความเป็นธรรมไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งกัน ถ้าขัดแย้งขึ้นมาปั๊บเราเราไม่ชอบความขัดแย้งเราเป็นข้าราชการอยากให้ตัดไฟจากพัดลมคือตัดคำว่า ตัดคำว่าเป็นผู้จัดให้มีการศึกษาออกเท่านั้นแหละครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการก็อยากทราบเหตุผลว่าถ้าคุณไม่ตัดแล้วคุณเอาไว้ทำไมเท่านั้นแหละครับขอบคุณมากครับ
ครับในกรณีถ้าในเรื่องเรื่องของการร่างแก้ไข การศึกษาการเราเนี่ยครับถ้าไม่เป็นตามที่เราคิดในทางเราจะมีการเคลื่อนไหวแบบไหนยังไงไหมครับ
ในประเด็นนี้เราคงพูดไม่ได้ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรเพราะเป็นการกดดันรัฐบาล คือเราเป็นข้าราชการนะครับก็คิดว่าคงพูดกันได้คงพูดกันได้เรามองในแง่บวกว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็คิดว่าคงได้นะครับมั่นใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงก็ดีผู้หลักผู้ใหญ่ มีอำนาจก็ดีนั้นคงจะคงจะรับเหตุผลเราไปทำนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆค่อยว่ากันคือจริงๆเราไม่ชอบความขัดแย้งนะเราไม่อยากสร้างความขัดแย้งขึ้นมาในบ้านเมืองเราตรงนี้มันมันมันหนักแล้วนะครับเราอยากให้ประคับประคองบ้านเมืองเรานั้นไปสู่สู่ความสันติสุขสู่ความสู่ความร่มรื่นสู่ความร่มเย็นตรงนี้นะครับถ้าถ้าปลุกกระแสนี่ผมไม่เอาผมไม่เอาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ฟังเราหน่อยเท่านั้นแหละครับ
แล้วในกรณีวันนี้ที่ได้มีการประชุมทางครูให้ลงชื่อเพื่อทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ท่านเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นการแสดงเจตจำนงพรุ่งนี้เราจะไปร่วมสัมมนากับคณะกรรมาธิการยกร่างที่ขอนแก่นทั้งหมดสามสิบหกท่านเราก็จะไปกราบเรียนท่านด้วยความเมตตานะครับให้ท่านมีความเมตตาแสดงเจตจำนงเป็นอย่างนี้เหตุผลเราเป็นอย่างนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์เราก็คิดเหมือนเราเป็นอย่างนี้ท่านจะว่าอย่างไรซึ่งคิดว่าก็คงจะรับฟังเรา
ครับ
น่าจะรับฟังเราเราไม่ติดครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาอารมณ์ว่าเข้าหากันเราใช้เหตุผลในการที่จะแก้ปัญหาของประเทศชาตินะครับ